การที่เราจะรู้ ว่าไม่คบคนพาล แม้นั่งนอนยืนเดินเหยียดคู่เคลื่อนไหว ถ้านึกถึงตัวเราเอง เราก็ คบกับคนพาลอยู่เสมอ เพราะว่าตัวพาลนี้คือความโกรธความโลภความหลงในตัวเรา ตัวพาลนี้เป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถบังคับตัวเอง ให้อยู่ในอารมณ์ที่เป็นพลังดี เกิดแก่ความมีสติกำลัง ที่เป็นพลังปัญญา ให้ออกจากความมุทะลุความดุดันความ เห็นแก่ตัวความมีทิฏฐิมานะอดทนไม่ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์บอกว่ามงคลที่หนึ่งไม่คบคนพาล มงคลที่สองคบบัณฑิตมงคลที่สามบูชาบุคคลที่ควรบูชา มงคลที่สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม มงคลที่ห้ามีบุญวาสนามาก่อน มงคลที่หกตั้งตนชอบ มงคลที่เจ็ดเป็นพหูสูต มงคลที่แปดมีศิลปะ มงคลที่เก้ามีวินัย มงคลที่10มีวาจาสุภาษิต มงคลที่11บำรุงบิดามารดา มงคลที่12เลี้ยงดูบุตร มงคลที่13สงเคราะห์ภรรยาสามีมงคลที่14ทำงานไม่ค้าง มงคลที่15บำเพ็ญทาน มงคลที่16ประพฤติธรรมมงคลที่17สงเคราะห์ญาติ มงคลที่18ทำงานไม่มีโทษ มงคลที่19งดเว้นจากบาป มงคลที่20สำรวมจากการดื่มน้ำเมา มงคลที่21ไม่ประมาทในธรรม มงคลที่22มีความเคารพ มงคลที่23มีความถ่อมตน มงคลที่24มีความสันโดษ มงคลที่25มีความกตัญญู มงคลที่26ฟังธรรมตามกาล มงคลที่27มีความอดทน มงคลที่28เป็นคนว่าง่าย มงคลที่29เห็นสมณะ มงคลที่30สนทนาธรรมตามกาล มงคลที่31บำเพ็ญตบะ มงคลที่32ประพฤติพรหมจรรย์ มงคลที่33เห็นอริยสัจ มงคลที่34ทำนิพพานให้แจ้ง คือทำพระนิพพานให้แจ้ง มงคลที่35จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม มงคลที่36จิตไม่โศก มงคลที่37จิตปราศจากธุลี มงคลที่38จิตเกษม